วันนี้เราจะพาทุกคนไปหัวหินกันนะคะ ไปกินร้านลับที่หัวหินที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จักกันค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านน้องเจเจนะคะ ที่บอกว่าจะพามากินร้านลับที่หัวหิน แต่พอมาถึงร้านละ ร้านบอกเปิดห้าโมง ตอนนี้สี่โมงสามสิบเก้า คือต้องคอยอยู่หน้าร้าน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าห้าโมงแล้วเราจะเข้าร้านเราจะไปสั่งอะไรมาให้ดูกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ทุกอย่างมาครบแล้วนะคะ ที่เราสั่งมาที่แบบปลื้มมากก็คือเป็นอันนี้ เป็นแกงป่าไก่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นกุ้งชาววังที่มาถึงต้องสั่ง สองอย่างนี้ต้องสั่งที่เหลือใครจะสั่งอะไรก็ได้ แต่อยากจะเมาส์นิดนึงว่าเจอร้านเนี้ยได้ยังไง คือมาถึงหัวหินเนี่ยแหละ แล้วก็เถียงกับเพื่อนว่ากินอะไรดีวะแก กินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่มีใคร search ก็เลยถามคนที่อยู่ตรงนั้นว่าพี่คะมีร้านแนะนำหรือเปล่า พี่ก็บอกว่าอยากกินอาหารทะเลหรืออะไรก็อะไรก็ได้ค่ะพี่ที่แบบคนแถวนี้กินกันแต่รู้สึกว่าที่พี่ชอบอะ ก็เลยแนะนำร้านนี้มาชื่อร้านน้องเจเจค่ะ มันเป็นร้านแบบ local บ้านๆเลยนะที่เป็นอาหารแบบอาหารไทยพื้นบ้านเลยอะไรเงี้ย แต่แบบเฮ้ยรสชาติดีแก คือใครชอบแบบรสแบบจัดจ้านอะร้านเนี้ยมัน work work เลย แกงป่าต้องสั่งนี่คือมาตั้งแต่รู้จักร้านเนี้ยมาหัวหินกี่ครั้งก็คือต้องมาต้องพาคนที่แบบไม่เคยมามาหรือว่าพาคนที่เคยมาด้วยก็มาซ้ำแล้วก็สั่งกลับบ้านด้วยสั่งไปฝากพ่อกับแม่เดี๋ยวเรามาลองกินกันว่ารสชาติเป็นยังไงปะจ้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองกินให้ดูนะคะ อันนี้เป็นแกงป่าไก่จ้าคือเผ็ด เผ็ดมาก แต่ถ้าใครชอบกินเผ็ดอ่ะต้องชอบแบบชอบมาก เพราะดิฉันแบบชอบมากจริงๆ ต่อมาก็จะเป็นกุ้ง อันนี้ขออนุญาตจานเป็นข้าวเข้าไปนิดนึง อันเนี้ยมันจะออกหวานๆถ้ากินตัดอันเนี้ยเผ็ดมันก็โอเคนะ จานหนึ่งมีให้สามตัวในราคาที่สองร้อยบาท มันไม่แพงนะ กับรสชาติแบบแบบเนี้ยแบบ คือปกติเรามาอาหารทะเลใช่ไหม มันก็จะแบบราคาแพงนิดนึง แต่มันก็จะตัวไซส์ใหญ่กว่านี้แหละ แต่อยากให้มาลองจริงๆ ต่อมาก็จะเป็นเป็นเป็นกุ้งกระเทียม คืออยากกินเมนูกระเทียมก็เลยลองสั่งกุ้งกระเทียมมาค่ะ อืม อันนี้ก็อร่อย แล้วก็ มันตัวเล็กแต่ว่ามันก็ มันสดนะเราว่า แล้วต่อมาก็จะเป็น ปลาหมึก ปลาหมึกนึ่งมะนาว แต่มันเค็มนำกว่ามะนาวนิดนึงแล้วว่า แล้วก็อย่างนึงที่สั่งมา เป็นผัดผัก เหมือนมันมีแต่เนื้อสัตว์ไง ก็เลยเหมือนสั่งผัดผักรวมมาอันนึง ฉัน อืม อืม ไม่หวานไม่จืดแล้วก็ไม่เค็ม กลางๆ คือโดยรวมอะ เราชอบร้านนี้ไง ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้ มีอะไรที่แบบว่ามันกินไม่ได้เลยสักอย่างเดียวที่เคยสั่งมา ครั้งที่แล้วอะเราสั่ง อ่าเขียวหวาน ปลาหมึกลูกชิ้นผัดพริกแกงเราสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นผัดเขียวหวานน่ะ มันก็อร่อยเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าคือเหมือนรสมือเขาดีอยากให้มาลองกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ขออนุญาตให้ดิฉันและน้องตากล้องไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงตอนของทุกอย่างตรงเนี้ยหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะในการเคลียร์ของทุกอย่างในโต๊ะของเรา คืออยากจะบอกว่าถ้าใครจะมาร้านนี้ใช่ไหมคะ อยู่ที่หัวหินซอย สี่สิบห้า อยู่ที่หัวหินซอย สี่สิบห้า นะคะ ร้านอาจจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม แต่เขาจะมีแบบพักเบรกปิดก็คือบ่ายสอง แล้วเปิดอีกทีหนึ่งอะคือห้าโมงเย็น แบบเมื่อกี้เนี่ยที่เรามา สี่โมงครึ่งแล้วแบบปิดเปิดที่ห้าโมง นั่งคอยหน้าร้านไปจ้า โอเค คืออร่อยจริงๆ อยากจะให้มา ที่ไม่ใช่คนเหมือนแบบมาเที่ยวแล้วมากินกัน คนส่วนใหญ่ก็จะแบบอยากไปกินพวกร้านซีฟู้ดติดริมทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยคือมาแนะนำร้านแบบ local local ที่คนแถวเนี้ยกินกันและรสชาติดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย